องมื้อนี้สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวมื้อนี้แม่น้องณดามาใส่
กำลัง
บาตร
บาทแรกเนาะครับ
ที่ตักบาตรเทโวอยู่ในวัดบ้านคำเหมือดแก้วจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอห้วยเม็กนะคะเนี่ย
ใจ ต่อไป เป็นข้าวสาร
เด้ออันนี้วัดที่แม่น้องณดาอยู่แล้วพี่น้องเด้อเนี่ย
นะครับข้าวสารนี่เอาจักหาย
เอาสิเดี๋ยวสิอันนี้ให้เด้อจ้ะเด้อได้ซูมให้
เนาะ หาบาทเนาะ หาองค์บาทนี้
จ้ะ
สุดท้าย
คนกำลังเริ่มมา
ข้าวเหนียวนึ่ง
แม่จ้ะ
แน่นอน ข้าวสุกนี่ละข้าวเหนียวข้าวสุก
คนกำลังเริ่มมา
สองบาทสุดท้ายเนาะครับเป็นบาทข้าวสุกเนาะ
ป้าเต็มบ่มีของสินางแล้ว
เอารอบเดียวเนาะครับ
เด้อพี่น้องเด้อ
รอบนี้
จ้า
เวลานะครับ จังน้อยนะครับ
เออคุณครูหนูอยู่โน่นแม่ก็เห็น
ทำพิธี
เด้อพี่น้องเด้อ
ถวาย จุดธูปจุดเทียนไหว้พระรับศีลเนาะครับ
ยังอยู่ถุงอยู่ภาษา
ทำพิธี
นะ
ถวายข้าวสารอาหารแห้งนะครับ
นี่ก็มี
ตรงนี้ก็คงจะใช้เวลาเนาะครับ
เด็กไหนเด็กๆไหนเด็กมาโบกมือหน่อยพี่ดา
พิธีต่างเนาะครับ เวลาก็เชิญ
อ้วน นี่มองกล้องมองกล้องด้วยค่ะนี่มองกล้องเออนี
ทางประธานมาจุดเทียนจุดธูปนะครับ ทำพิ่ธี
เด็กๆมาใส่บาตรกันนะคะ
ทางศาสนาต่อไปนะครับ การรับศีลเนาะ ถวาย
คนกำลังเริ่มมาจ้ะคนกำลังเริ่มมา
สารถวายปัจจัยนะครับ
แม่น้องดาบริยางรอบๆเด้อพี่น้องขาบ่ค่อยดีก็เลยบ่อยากยางปานใดมาจ้ะ
ถวายปัจจัยถวายข้าวสาร อาหารแห้งเนาะ อันนี้ก็ให้รอพี่รอน้องจักหน่อยกัน
จริงๆมันต้องได้ยางแบบตรงกลางนะพี่น้องยางรอบๆสิ
เป็นของขวัญพระสงฆ์
จ้ะ
เพื่อ
มันกำลังเริ่มมาจ้ะ
ประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับ
คนกำลังเริ่มมา
ครับก็ท่านอาจารย์
คนก็เริ่มมาเรื่อยๆเลยพี่น้อง
ได้แจ้งกับพี่น้องบ้านเฮา
แต่งตัวสวย
สำหรับบาทแรกเป็นบาทปัจจัย อีก5 บาทหลังเป็นอาหารแห้ง2 บาทสุดท้าย เป็นข้าวเหนียวหนึ่งเด้อ สำหรับพี่น้องเฮาที่เตรียมมา
ไหน
จะเอาผสมกัน
อืม
แต่ทั้งข้าวสารทั้งข้าวเหนียวผสมกันมันฉันบ่ได้เด้
ไหนพี่ปิม อ๋อจ้ะจ้ะ
<laughs> มันเป็นวัดป่า
ๆมองจอดรถ
ขอกราบเรียนเชิญ
อันนี้เป็นวัดพี่น้องอันนี้เป็นโบสถ์เด้อพี่น้องเด้อนะ
พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา ผู้มีใจบุญสุนทาน
วัดสว่าง วัดคำเหมือดแก้วเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ วัดคำเหมือดแก้วจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอห้วยเม็ก
มาร่วมกันตักบาตรเทโว
เป็นบ้านเกิดของพ่อ น้องณดานะคะ
มันไหลไปทั้งหมดเลย
เนี่ยคนกำลังเริ่มมาเลยพี่น้องคนกำลังเริ่มมา
<laughs> เมื่อนี้เป็น
นะ
เมื่อดี เป็นเมื่อ
ของใส่บาตรไหนของใส่บาตรเรามีอะไรบ้าง
ที่พี่น้องเฮาชาวพุทธที่มาร่วมกัน
ของใส่บาตรเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มีโดนัทป้าเพิ่นเห็ดโดนัทเด้อพี่น้องเด้อป้าเพิ่นเห็ดโดนัทมาใส่บาตรเด้อจ้ะ
มือเป็นสิริมงคลอันยิ่งใหญ่สำหรับพี่น้องบ้านเฮา ผู้ที่มาสร้างบุญสุนทาน
นี่เป็นข้าวสาร
มื้อนี้เนาะครับ
โอ้
สมัยพระพุทธเจ้าหลังจากที่ออกพรรษา
<laughs>
เมื่อหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้แจ้ง
อันนี้
กับพระโมติจะ
ข้าง หลัง
มาโลดมันบ่อึดหมองนั่งดอก
ไปแจ้งข่าว
เข้าไป
เกี่ยวกับการตักบาตรเทโว
คนสวยโบกมือโบกมือเร็วโบกมือเร็ว
คือทั้งสามโลก โลกมนุษย์
มายายมานั่ง
ไหนอันดายิ้มช่วย
โลกสวรรค์และก็นรก
อาดาด้วยค่ะ
ดอกมังนั่ง
อุ้ยยังกินนมอยู่เลย
ได้เห็นพร้อมกัน
ไม่สวยแล้วยังกินนมอยู่เลย
ทั้งสาม
อันนี้ของแกอ๋อ
มองเห็นกัน ทั้งสามโลก
จักสิออกมาบ่ออกมาเด้อ
เพราะฉะนั้นได้ไปแจ้งข่าว
เขามานี่มา
เพิ่นกำลังประกาศพี่น้อง
ให้กับมนุษย์ทั้งสาม หลังจากนั้น
เพิ่นสิเฮ็ดเป็นรอบๆวงพี่น้อง
พระพุทธเจ้าได้เสด็จลงมาโปรด
มาเทศนาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งค่อยๆเบิ่งกันไป
ในโลกมนุษย์เพื่อที่จะ
เมื่อในตักบาตรเทโบเด้อพี่น้องเด้อตักบาตรเทโบบ้านคำเหมือดแก้วจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอห้วยเม็ก
ให้โลกทั้งสาม ได้เห็นสวรรค์ เพราะฉะนั้นพี่น้องบ้านเฮาวันนี้ก็เป็นโอกาสดี
วัด สว่างคำเหมือดแก้วเด้อพี่น้องเด้อ
ที่จะได้มาร่วมกัน
ไปใส่
เพราะฉะนั้นจึงขอกราบเรียนเชิญ ใกล้เวลาแล้ว
ไปมุเจ้ายับไป
เพราะว่าขณะนี้ก็
ถอยออก เอานี่ก็ได้น้ำ
อัน
สายพอสมควร
กันนี่ละ
นี้เป็นวัดบ้านเกิดของพ่อบ้านเด้อพี่น้องเด้
นะครับเพราะฉะนั้นขอกราบเรียนเชิญพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา
อเนี่ย
มารวมกันบางคนกำลังเตรียมการเตรียมของอยู่
เพิ่นตักบาตรเทโบมื้อนี้พี่น้อง
ก็เฝ้าๆจักหน่อยนะครับหาที่นั่ง
อันบุญออกพรรษาเพิ่นสิเฮ็ดอัน
ก็จะลืมเด้อบาทแรกสำหรับปัจจัย3 บาทหลังอาหารแห้งแล้วก็2 บาทสุดท้ายเป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวยังบ่
อย่าเอาผสมกันเด้อ
อัน นี้เขาเรียกอิหยังป่านี่
ข้าวสารกับข้าวเหนียวผสมกันมันกินบ่ได้เด้
ศาลา
เพราะฉะนั้นเขาต้องเตรียมกันแบ่งกันคนละเครื่องคนละครึ่ง
อันนี้ศาลาการประเรียนเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้ศาลาการประเรียน
นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องคงสิเข้าใจ
ทางนั้นก็เป็นอันนั้นเนาะป่า โบสถ์
สำหรับผู้ที่มาข้างหลังก็บอกกัน
ทางนั้นเป็นที่เพิ่น กุฏิ
ข้าวเหนียวก็แบ่งไว้ตั้งหาก
อ๋ออันนี้เพิ่นเอาไว้กระดูกปู่หลวงปู่เด้อพี่น้องเจ้าอาวาสเพิ่นนี่เพิ่นกระดูกเจ้าอาวาสเพิ่นจะไว้นี่พี่น้องเนี่ย
ข้าวสารก็แบ่งไว้ตั้งหากแล้วก็ปัจจัยก็เอาไว้ตั้งหาก สำหรับผู้ที่กำลังเดินทางมากับฟ้าวๆจังน้อย
ปู่จันทา
ขณะนี้
สิโล
ท่านอาจารย์เพิ่นก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับที่จะไหว้พระรับศีลร่วมกัน
คนก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะ มันก็ถ่ายถึงแหน่พี่น้องเอ้ยมันแข็งขามันบ่อำนวยเลยมันก็เลยบ่ได้ไปถ่ายแบบว่า อันรถบันไดนี่ ลูกพี่จะหอดใจเหรอ นี่คนกำลังมาเรื่อยๆจ้ะ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศ มันบ่แดดไปได้เนาะมื้อนี้เนี่ยแน่มันมีเมฆ บรรยากาศดีเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นอันเพิ่นเฮ็ดอันพระเพิ่นก็สิอยู่ในพระเพิ่นก็สิอยู่ในรอบนี่จ้ะพระเพิ่นก็สิย่างมาเริ่มจากพุ่นพี่น้องพระเพิ่นก็สิเริ่มมาแต่พุ่นพี่น้องเริ่มมาจ้ะ บ้านพ่อน้องอันดาน้องณดานี่มีหาหมู่บ้านเด้อพี่น้องมีหาหมู่บ้านมีวัดเดียวพี่น้องคนมันก็เลยหลายแน่จ้ะ
ครับ เพราะฉะนั้นขอกราบเรียนเชิญเลยครับดื้อ เฝ้าๆต้นน้อยเพราะว่าขณะนี้ก็คง สิได้เวลานะครับเพราะว่า ก็รอถ่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องบ้านเฮามาร่วมกัน
ลูกพี่มาบ่มาบุ
จังน้อยถ้าโดนไปมันติสาย เพราะฉะนั้นก็รอถ่าผู้ที่กำลังเดินทางมาเฝ้าๆจังน้อย นะครับ
โอ้ทางมันเขาได้หลายทางนะพี่น้อง
ผู้ที่มาทั้งหลังมาที่หลังหมู่
อันนี้ทางนี้หนึ่งทาง
บาทแรกหรือ
และเพิ่นจะเข้าอีกทางหนึ่งอยู่พูนพี่น้อง
เป็นรับจตุปัจจัย
จ้า เออ
ในขณะที่พระคุณเจ้าเดินบิณฑบาตบาทแรก
คนเดียวพี่น้องนี่ตระกูลเดียวนี่ <laughs> นี่ตระกูลเดียวนี่
เป็นปัจจัย 3 บาทหลัง เป็นอาหารแห้ง
พวกยาๆเด้อพี่น้อง
2 บาทสุดท้ายเป็นข้าวเหนียว
จ้าว่าไงลูกเอายิ้มหวา
เพราะฉะนั้นพี่น้องเฮาที่มาที่หลัง
น ยิ้มหวานพี่น้องพี่ดาดาอุ้ยสวยจังเลยนะ
บางคนว่าโอ้ยใส่ไปเบิดตั้ง8 บาทแล้วว่าสันผสมกันไปเบิดโอ้อันตราย
ไอ้ประจุมาแล้ว
พระธุดงค์มันกับบ่สันเด้ข้าวสาร <laughs> ถ้าผสมกับข้าวเหนียวเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องเขาต้องเตรียมแบ่งเครื่องให้มันดีๆจัดสรรให้มันพร้อม เพราะฉะนั้นพี่น้องบ้านเฮาคงสิเข้าใจ
อ้าว
ขอบคุณหลายๆฝ่าย
เขาแจ้เนี่ย
มื้อนี้เฮาเป็นมื้อดี เป็นมื้อสิริมงคลสำหรับการทำบุญตักบาตรเทโว หลังจากที่ออกพรรษา
ปีกเดี๋ยว
ว่าไงคะลูก
ขณะนี้ก็ได้เวลานะครับ
อยากกินขนม
ขอเรียนเชิญ
อยากป้าลาเจ้าอยากกินน้ำ
เอานี่กินน้ำยาก็ได้
ขอน้ำยากอง
เอามีกินนั่นบ่
เอานี่ก็ได้
ขอเชิญ
มาจะมาขวดอ่ะถือนะ เอายังส
มาท่านรองผู้ใหญ่บ้าน
นี่แม่ได้ด้วย
นมเปรี้ยวไม่มีนมเปรี้ยวไม่มี
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
เน้นตุ่มเปรี้ยวบ่มีแล้วนมเปรี้ยวลูก
มัน
ไว้กินนารีตกปลาเลย
วาทะกัวยาสาวาทะกัวภารวาทะกัววนาวาทะกัวสุขวาทะกัวโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสาตุตุปัตตวันอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตตัสสะชยเสธิทานังราภังโยทิภาคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคัง ทิจยสวาสต
เออพี่น้องเพิ่นกำลังสิ ตักบาตรเด้อพี่น้องเด้อ
ยกมือใส่หัว
เดี๋ยวเพิ่นมาก่อนยกมือใส่หัวแล้วก็ใส่บาตร ไปใส่บาตร
เพื่อที่จะ
เออพี่น้องบรรยากาศ
ยางเขามาที่ยางเขา
เอาใส่อันแรกนะลูก
สมมุติเป็นพระพุทธวัด
เออพี่น้องบรรยากาศ
ว่าเฮาได้ดำเนินการกันทั่วประเทศไทย
อยากยางได้เด้พี่น้องเอ้ยยางได้ที่ไปถ่ายรอบๆๆบรรยากาศรอบๆให้เลยจ้ะ
เป็นสิริมงคลกับบ้านเฮา
ถ่ายยังไง
เพราะฉะนั้น
ทั้งอยากใส่บาตรทั้งอยากถ่าย
พี่น้อง
เป็นยังหลอดเสือกไปเลย
ใส่บาตรเด้อเออ
เป็นบุญเป็นกุศล เป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่
กับเด็กหน่อยอันดานาดา
เพราะฉะนั้นพี่น้องป้องปลายบ้านเฮา
ไอ้วัดวัดวัด
ยกมือท่วมหัวเอาเด้อ
เจ้ามานี่แม่ ไปมา
ตามฤดูกาลปีละเทื่อนะครับ
นั่นเด้ ห้ามว่าเด้
หลังจากที่พี่น้องเฮา
เด้อบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศกำลังตอนนี้กำลังจะใส่บาตรเด้
มา
อ
ได้มาสร้างบุญสร้างทานสำหรับคนออกพรรษา
ไหนไม่ได้ผู้ใดอยากหมุนเอาบุญได้บุญ
อยู่ก่อนอยู่หลังก็ได้บุญหมดแล้ว
ที่พระเดชพระคุณท่านได้จำพรรษาครบไตรมาสที่3 เดือน
อันนี้แม่ผมได้มาติเนี่ย
ยัง
มื้อนี้เป็นมื้อดี
เออ <laughs> ไข่ดอกบ่ดื้อ
ในสมัยพระพุทธเจ้านั้น
แม่ไปยกสอนพิเศษ
เพิ่นได้เสด็จลงมาโปรดโลกมนุษย์
อ๋อ ไข่ดอกเขาเจ้าบ่ดื้อบ่หยังทางนี้ยังคือลิงนี่
โลกสวรรค์ก็นำเพื่อที่จะ
ทางนี้คือ
กับพี่เหรอ
ได้สร้างบุญสุนทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลสำหรับผู้ที่จากไป
เอาตะกร้ายากลับขยับไป
เอ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเป็นมื้อสิริ
เออ
โอ้เอาแล้ว
มงคลสำหรับพี่น้องบ้านเฮา
บ่หากันเนาะเด็กน้อยมันใส่หลาย
เมื่อ
ให้เรียนซ้ำมันบ่มีประโยชน์ดอก
จ้ะ
2567 ปีผ่าน
แม่นจ้ะ
หน่อยอยู่ใหญ่กัน
มา
ซ้ำเห็นว่าจำอหย่าง
แม่นต้องก็ให้ซ้ำให้เพิ่นกำลังเล่นช่วง
พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาพี่น้องป้องปายพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลูกหลาน มื้อนี้เฮาก็ได้สมมุติเอามื้อนั้นเป็นมื้อสำคัญ
เออพี่น้อง
ภาษาอังกฤษก็ได้จะนำได้จะ 1ฮอด 10
ในทางพระพุทธศาสนาอีกมื้อหนึ่ง
ภาษาอังกฤษก็ได้จะ1ฮอด10
พี่น้องบ้านเฮา
ใส่หยังอยู่
เด้อพี่น้องบรรยากาศเพิ่นกำลังใส่บาตรพี่น้อง รอบแรกจะเป็นใส่เป็นเงินเด้อพี่น้องเงินกับดอกไม้รอบสองจึงเป็นขนม ของใช้ต่างๆของใส่ยังต่างๆล่าสุดนี่แล้วก็เป็นข้าวสารอาหารแห้งเด้อพี่น้องตามๆกันทางนั้นเป็นโบสถ์
ผู้ที่กำลังเดินทางมาก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ใจเย็นๆผู้มาทีหลัง บาทแรกเป็นบาทปัจจัย
จ้ะบาทแรกเป็นบาทปัจจัยเพิ่นว่าพี่น้อง
เป็นบาทที่ท่านพระครู
อันนั้นเป็นวัดนี่เด้อพี่น้องเด้อคนก็หลายอยู่เด้อพี่น้องจนบ่มีบ่องอันนี้
มาเดิน น้ำหนัก ใจ
จนบ่มีบ่องอัน
อีกหา
บ่มีบ่องยืนพี่น้อง
บาทก็มาเป็นบาทข้าวสารอาหารแห้ง สองบาทหลังเป็นบาทข้าวเหนียว
คนบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องคนหลายเด้
ใจเย็นๆนะครับก็ต้องรีบต้องร้อนนะครับ
ปีนี้น้อยเนาะหยาเนาะ
เดินรอบสองรอบสามก็ได้ครับพี่น้อง
ปีนี้คนน้อยเด้อพี่น้องปีนี้คนบ่หลายปานใดแม่จ๊ะ
พระเดชพระคุณท่านบอกว่าบ่เมื่อย
สู่ปีเพิ่นสิเฮ็ดวงใหญ่กว่านี้แม่นพี่น้อง
รอบก็ดีนะครับเพราะว่า
สิตีวงใหญ่กว่านี้แม่จ๊ะ
พี่ น้องเขาจะได้
จะเหม็นเด้
ถวายทั่วถึงเพราะฉะนั้นบ่ต้องรีบบ่ต้องร้อนนะครับใจเย็นๆรับรองว่าถึงแน่นะครับสำหรับพี่น้องบ้านเฮา ที่มาร่วมกินบุญกินทานในมื้อนี้นั่นเป็น วันมหากุศล
เงียบๆว่ากันเลยหัวหล่อว่า
แล้วจะเอาหัวเข้าไปดิ
หัวใหญ่เนาะให้ตัวหนู
ได้ตัวมันออกได้ของได้
เด็กน้อยสี่ละ
เออเริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มไกลมาแล้ว
เล่นไปเล่นมากอะเดี๋ยวหัวแย่เข้าไปแย่ไป ย่ำออกมาดิว่าเอาขึ้นมาเนี่ย ปีนั้นก็ของยายไม้ตัวเห็นนั่นเขาเล็กคงเล็ก
จังว่า
ไปตัดออก
ตอนเขาตะแคงตอนออกมันสิออกแบบ ตรงอะนะมันเละนะ
ตอนเขามันเขาเทิงๆเหมือนย่ำบอกมันออกข้างล่างมันเบาหัวกันไปมันเลยออกบ่ได้
จริงอยู่เป็นซอยซื้อดอก
ซอยก็อยากให้ค่าซื้อ
ออกมันแล้วกันมาแล้ว
ใส่ไหม มันจะใส่ไหม ทางฝากอัดเขาใส่ตะกร้าเลย
มาพี่ดาพี่วันแม่จะใส่ตังค์หนูใส่อันนี้เอาหนูใส่ขนมเอาแล้วลูกโอ้ยโทษด้วยหัวหยา
เอาใส่ตะกร้า ขนมไม่ค่อยจะสามเปลี่ยนกัน เรียยืดข้างล่างที่ใส่
ฮะ ที่นำนาเป็นเจ้าอาวาสในเด้อพี่น้องเด้อนี่คือเพิ่นนำนาเจ้าอาวาสในวัดเด้อพี่น้องเด้อ ทางนั้นก็เป็นแม่ออกแม่ชีเพิ่นนั้น ลำสารพันเนาะเขาเรียกเนาะแม่ เรียกลำสารพัน
ไม่เอาก็ได้ ยกมือใส่หัวนะ
ลาปีใหม่แล้ว
วันที่ 24 25
คนก็จนซ้อนๆกันพี่น้องมันบ่เบิดมันบ่เบิดกันไหมจ๊ะ
24 25
ทางเด้อแม่ยายขออนุญาตเด้อ
เอาเขามาฟังทางมา <laughs>
ถามหัวค่ะมาการอนุญาต
กาหัวกามาหัวเขา
นะอันนี้ยืนบ่ได้
เอาน้องเดวใส่ลูก เออ อ่ะพี่อุ่นพี่อุ่นเอาใส่
อุ่นใส่อุ่น
พี่อุ่นเอาใส่
โอ้โทษแม่ อ้าวใส่จ้ะ มาหลายแท้เต้ <laughs> สิบ่วนรอบสองมาจ้ะ คนมันหลายพี่น้องจนได้ซ้อนๆกัน
ยับมายืนกันค่ะแข่งกันซอยกัน บ่ดีผู้น้อยบ่ดีผู้ ว่าเดาว่าเดา
ยาไปเอาขนม
เดี๋ยวเพิ่นสิยื่นมือเขามาดอก
ขนมใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรอ้วนเอาใส่บาตรไหมขนม เอานม เรียบร้อยแล้วเขาจะมาเลย อ่ะอ้วนขนมใส่บาตรนะคะ
ประเพณีพุทธเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ตักบาตรเทโวพี่น้อง บ้านอื่นเพิ่นสิอ่านสิเฮ็ดตักไปพร้อมกับบุญออกพรรษาพี่น้อง แต่ว่าบ้านของพ่อบ้านของแม่น้องณดานี่ออกพรรษาเพิ่นก็ตักต่างหากพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็เป็นอัน เพิ่นก็ตักบาตรเทโวอีกพี่น้อง เอาล่นละตัวนี้
ตาเต็ม
เอาลูกลงให้เพิ่นใส่
อันเด็กๆค่ะพี่ดาพี่ดาใส่
แน่ถือก็ถือองุ่นเลยเดี๋ยวองุ่น เหลืออีกสององค์แต่สามองค์
ใส่ไหม
เด้อพี่น้องเอ้ยคนจนล้น แยกสององค์เนี่ยจ้ะ
เอาเมิดเราไม่ใช่เมิดเราไม่ว่า เดี๋ยวใส่อัน
เด้อพี่น้องครับว่าได้เพิ่นสวยแล้วเพิ่นก็แบกไปพี่น้องนะก็แบกไปกุฏิ เออพี่น้อง
แป้งมาใส่ ขนมอะไรมาจากสองอันนะ ใส่ล่ะ แดง
เด้อพี่น้องขนมใส่บาตรมานี่ ขนมโดนัทให้ป้าเห็ดโดนัทพี่น้อง
ใส่บาตรไหมคะใส่บาตรไหม ตัดด้วย กล้วยมันกลัว
มาลูกหลักไว้ออกมาบัดนี้เร็ว ขวดน้ำขวดน้ำเอาขวดน้ำด้วย
จ้ะบ่ได้ใส่แล้วเพิ่นก็ เก็บของเก็บของเก็บหยังใส่ว่านะ เด้อที่กำลังใส่พี่น้อง ยังจ้ะ ยังดีตัวยังบ่ใส่ไม่เท่าไหมจ้ะดีขึ้นหลายอยู่ดอกจ้ะ ยังบ่ทันได้เขิงซ้ำพี่น้องเอ้ยมายังบ่ทันได้เขิงเลย เด็กๆ เด็กๆวันดาอันดาค่ะว้าอันดาสวยจังเลย เด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะใส่บาตร นะพี่น้องโอ้ยังบ่ทันได้เครื่องเลยจ้ะ ค่ะ สองคนนะเอ้ยนะเอ้ยสวยจังเลย